สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ มาดูกันว่ากำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นคลิปพิเศษที่เราจัดทำให้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะ คือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มา ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ มา เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุน สิบ ใบนะคะ มาดูกันว่าปีหน้านี้คุณกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ สิบมาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูกัน ใบแรก อื้อหือ The World The World เป็นไพ่สุดท้าย ใบสุดท้ายของไพ่ Major Arcana นะคะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสุข การที่คุณเคยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาตลอดปี หกเจ็ด เนี้ย ถึงตรงเนี้ยคุณเดินทางมาถึงความสำเร็จ เดินทางมาถึงความสุข เดินทางมาถึงชัยชนะแล้ว อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเจอเจอ มันกำลังจะหมดไปนะคะ ไม่ว่าตอนนี้กำลังจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรมาให้แก้ไข คุณก็จะสามารถแก้ไขมันไปได้ เพราะจากประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานะคะ คุณเหมือนเหมือนลอยอยู่เหนือปัญหา หรือบางคนมีเกณฑ์เดินทาง บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ บางคนมีความสำเร็จ บางคนได้จบจากเรื่องเดิมเนาะ ไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของการจบแบบ happy ending เออ จบแบบมีความสุข บางคนจบจากการศึกษาเดิม ได้เดินทาง ได้เงิน ได้เดินทางไปเรียนต่อทางไกลต่างประเทศนะคะ การเงินมีกินมีใช้ มีเก็บนะ อุดมชีวิตอุดมสมบูรณ์มาก บางคนเนี่ยได้เดินทางได้ท่องเที่ยวตามใจเลยนะคะ มาดูกันต่อ อื้อหือ Nine of Swords นะคะ แต่มันมีปัญหา มีอุปสรรคบางอย่างที่มันยังค้างคาใจอยู่เนาะ มันเป็นเรื่องที่คุณเก็บเอามาคิด เก็บเอามาคิดตอนที่ ตอนนอน เออ เวลาช่วงกลางคืนอ่ะ เหมือนคุณนอนน้อย คุณนอนน้อย คุณนอนดึก เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนน่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะ ติดซีรีส์แล้วติดโซเชียลหรือเปล่าเนอะหรือบางคนอาจจะเอางานแต่มันมันไพ่ดาบไม่ได้เป็นในเรื่องของงานไพ่ดาบเป็นลักษณะของความคิดมากมากกว่านะคะ คิดมากคิดเยอะเนาะหรือก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการนอนน้อยนอนดึกการคิดมากของคุณมันจะทำให้มีปัญหาตามมาในเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะก็ให้ระมัดระวัง Four of Wands นะคะให้ความมั่นคงในเรื่องของการงานการได้เฉลิมฉลองเนาะมีบางคนเนี่ยได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้ไปพบเจอกับ ชาวต่างชาติชาวต่างประเทศมีโอกาสได้เฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานเนอะเหมือนคุณเนี่ยคิดในเรื่องของการงานที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนอะหรือบางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าวิตกกังวลใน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 ลักษณะของที่กำลังจะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ละว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีมันจะเป็นสิ่งที่มั่นคงมีความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะมีความเติบโตมีการได้ ขยับขยายหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทำธุรกิจการค้า กิจการส่วนตัวนะคะงานก็จะมั่นคงหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเอ่อที่บ้านมีกิจการเนาะเป็นกงสีเนาะทำงานแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตผลเงินประโยชน์จากตรงนี้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ อืม มีทั้งเก้าดาบมีทั้งเก้าไม้เลยนะคะเก้าไม้เป็นลักษณะของงานเยอะงานเยอะงานมากงานหนักงานต้องฝ่าฟันงานต้องอึดงานต้องสู้งานต้องอดทนนะคะ ก็ เหมือนปีหน้างานก็ยังหนักอยู่นะคะก็ใช้ความพยายามนะคะงานมันจะดาหน้าเข้ามาเป็นกำแพงก็ไม่เป็นไรนะคะเราอึดอยู่แล้วเราสู้เห็นไหมพอเราสู้เนี่ยที่ตามมาคือความสำเร็จนะ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands เป็นลักษณะของชัยชนะและความสำเร็จนะคะคุณเป็นคนแบบเขาเรียกว่า ทำงานแบบไฟลุกเลยอ่ะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเก่งเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ชอบวางแผนเพราะว่า Queen of Wands เขาเป็นลักษณะของคนธาตุไฟคนธาตุไฟเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเนาะมีการเดินทางในเรื่องของการทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะเนี่ยบางคนเดินทางไกลอาจจะไปต่างประเทศอาจจะไปในเรื่องของงานหรือเปล่านะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่น่ารักเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายรู้จักวางแผนรู้จักจ่ายจ่ายงานให้กับลูกน้องอ่ะเออประมาณเนี้ยเนาะราชินีถือไม้เนี่ยความสำเร็จเนาะ อย่างอย่างที่เราบอกเนี่ยบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะงานที่คุณจับที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะส่งเสริมให้เรามีความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะอย่างมากนะคะ อืม The Hermit Hermit เป็นลักษณะของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ปกปักรักษาคุ้มครองพ่อปู่ฤาษีพญานาคนะคะหรือเป็นลักษณะของการอยากสวดมนต์อยากนั่งสมาธิอยากปฏิบัติธรรมเนาะมันเหมือนมันคิดขึ้นมาช่วงเนี้ยเหมือน เอ่อคิดเยอะคิดมากเนาะลองนั่งสมาธิลองปฏิบัติธรรมลองสวดมนต์ดูนะคะแผ่เมตตาด้วยจะดีมากนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะอยากปลีกวิเวกเนาะงานเยอะงานเยอะงานหนักเนาะก็ลอง ใช้อยากเหมือนอยากอยาก ให้ ความสำคัญกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในตอนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็เลยเหมือนอยากมีสมาธิมันเป็นลักษณะของคนที่อยู่ชอบอยู่ชอบอยู่สันโดษเออชอบอยากอยากอยู่สันโดษอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่นิ่งๆบ้างนะคะแล้วก็ทำให้ตนเองเกิดสมาธิเนี่ยอืมมันจะดีนะคะ หรือช่วงนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคอยส่องหรือมีคนคอยมองคอยมาส่องโซเชียลของคุณอยู่ก็ได้นะคะ อือหือ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups เป็นลักษณะความสุข การคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักแรกพบมีเกณฑ์ได้มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีคนคนมีคู่หรือคนโสดก็ได้ได้รับของขวัญได้รับของฝากนะคนมีคู่ได้รับของของฝากของกำนัลของชิ้นใหญ่จากคู่ครองจากคนรักนะคะมีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆดีๆเข้ามานะคะในช่วงนี้นะหรืออาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ก็ได้นะจะได้เจอแบบปุบปับปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว The Tower นะคะหรือเนี่ยมีโอกาสได้ เจอปุ๊บแต่งงานเลยก็ได้นะเพราะว่าไพ่ Four of Wands เป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานนะคะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรตกกระไดพลอยโจรหรือเปล่านะใบนี้นะ The Tower เนาะแต่มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะเนี่ยได้เจอเจอแบบกระทันหันรักแรกพบแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่า Eight of Cups ก็เป็นลักษณะการเจอแบบรักแรกพบเจอแล้วปิ๊งเจอแล้วถูกใจแต่คนนี้เขาเป็นคนที่เป็นคู่หรือบางคนอาจจะได้เจอเจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศเนาะ หรือได้อยู่ก่อนแต่งก็ได้นะใบนี้นะเนาะแต่เป็นใบ Four of Wands เป็นลักษณะของการมีครอบครัวมีครอบครัวเป็นครอบครัวใหม่เป็นครอบครัวแบบได้อยู่กันแบบได้เฉลิมฉลองเนาะได้มีความสุขนะคะหรือช่วงนี้เนาะไพ่ใบนี้มันก็มีทั้งการปุบปับฉับพลันหรือให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะการตกจากที่สูงการหกล้มประตูหนีบมีดบาด เฉี่ยวชนอะไรประมาณนี้ระมัดระวังดูแลตนเองนะคะ โอ้โห ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นลักษณะของ การมีโชคลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ มีโอกาสดีๆมีโชคลาภดีๆใครไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพ่อปู่ฤาษีพญานาคท่านจะให้โชคคุณแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นโอกาสดีๆใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาโอกาสในเรื่องของงานโอกาสในเรื่องของความรักโอกาสในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็น Ten of Wands งานหนักงานเยอะงานมากงานแบกภาระปีหน้าก็ยังต้องทำงานหนักอยู่นะคะในในในเรื่องของการทำงานนะคะแต่ว่าเราว่ามันไม่ได้เหลือเหนือบาปกว่าแรงเนาะเพราะเรา เราเป็นคนสู้อยู่แล้วเนาะงานต้องสู้งานต้องอึดงานต้องอดทนแล้วคุณเป็นคนบริหารจัดการงานได้เก่งนะคะเป็นลักษณะเนี่ย Queen of Wands เนาะ friendly น่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะงานอะไรมาคุณก็ทำแบบไฟลุกเลยนะคะ หรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ทำงานเยอะออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าหลังนะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่เรื่องอื่นก็ มีเรื่องของการนอนน้อยนอนดึกเนาะเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไรคิดมากอะไรอยู่เนาะ หรือบางทีโชคก้อนนี้อาจจะมาจากความฝันหรือเปล่า โชคก้อนใหญ่เนี่ยมาจากความฝันมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมันมันจะมาแบบ ปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชคก้อนใหญ่นะคะโอเคเนาะราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะเราอ่านให้เป็นคลิปพิเศษคลิป Happy New Year คลิปขอบคุณคลิปสวัสดีปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้นะคะใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะเรารบกวนกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยเนอะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือใครดูคลิปแล้วชอบถูกใจการอ่านคลิปการอ่านไพ่ของเรานะคะก็ กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกขวัญทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะเราได้อ่านทุกอันนะคะอันไหนที่เราได้มีโอกาสเราก็ตอบกลับให้นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ